แขกรายเช้านี้คนต่อไปศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตรานะครับประธานกรรมการบริษัทอคโคอรุณสวัสดิ์นะครับสวัสดีค่ะต้องขอเกนนิดนึงคุณผู้ชมว่าเรื่องของเข่าเสื่อมเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่จริงเราได้คุยเรื่องนี้มาเป็นเดือนไม่ใช่สิเป็นปีที่ทำไปแล้วมันเป็นสิ่งที่บางคนบอกว่าอ๋อแค่เป็นก็กินยาหรือว่าแค่เป็นก็เดินเหินแบบนี้หรือออกกาลังกายท่านี้แต่ไอ้ที่มาที่ไปคุณต้องเข้าใจก่อนว่า มันคืออะไรก่นอ,อนที่คุณจะมาหาวิธีแก้นะครับซึ่งผู้ที่เข่าเสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุมากเนี่ยเรามีเวลาประมาณ7จ็ดแปดนาทีขอเวลาคุณผู้ชมประมาณเจ็ดแปดนาทีด้วยกันแล้วเราพยายามที่จะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะครเอาแบบง่ายที่สุดเลยมันเกิดจากอะไรการ,ร,รก็ใช,ใช้ใช้งานเยอะเกินไปนะฮะใช้ใช้มากเกินไปหนักเกินไปแล้วก็เสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกคนนะฮะอายุเยอะก็เสื่อมยกเว้นกูรูดี้ ยืนทอดกระทะทุกวันอาจจะไม่เสื่อมก็ได้ยืนทอดกระทะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ากระททบเป็นยังไงบ้างอ๋อกระททบมันดีครับอาจารย์ดติดกระทบบ้างแตยืนก็เสื่อมครับอาจารย์ค่ะขอถามหน่อยว่าคนอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเสื่อมก็40ขึ้นไปนะฮะถ้าผ่านวัยทองก็จะเป็นมากหน่อยผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชายนะครับแล้วจริงๆไอ้เสื่อมที่ทําให้ทรมานก็คือว่ากระดูกอ่อนที่เป็นข้อต่อ โดยวางข้อต่อสองข้อเนี่ยมันเสื่อมไปกระดูกเริ่มขัดกันนะครับซึ่งเป็นทุกคนต้องเปแน่นอนไม่มีใครเลี่ยงได้ถูกไหมฮะแล้กระดูกเสื่อมอาจจะเจ็บไม่เจ็บแค่นั้นเองแล้วแล้วอย่างนี้เรามีวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดที่ผ่านมาก็าใช้ยานะครับใช้ยาแล้วก็ฉีดหลอดลื่นเข้าข้อเข่าฉีดยาเข้าไปที่ข้อเข่าด้วยหและในที่สุดถ้ามันไม่หายมันก็ต้องใช้วิธีการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเข่า เป็นเขาเจอผข้ใหหลายท่านเลยที่ผ่านการผ่าตัดมาเยอะมากเลยนะแต่อยากรู้ว่าก่อนจะถึง40เนี่ยคือ40เนี่ยเป็นตัววัดแล้วว่าถึงแน่ๆว่าข้อเข่าจะเริ่มเสื่อมแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย2 0 30ิบการใช้งานเยอะๆมันก็คือส่งผลให้ว่าคนนี้จะเป็นแน่นอนครับคนที่ออกกำลังกายมากกว่าคนอื่นเนี่ยมากเกินไปก็มีโอกาสไอ้าย้าุ้ได้ไงโอ้อะไรวะคนเต้นซุ่มเดียว ท่าเดียวตลอดอ่านั่งท่าเดียวตลอดอ๋อนั่งท่าเดียวตลอดไม่เปลี่ยนอาจารย์คะขอถามนิดนึงสมมติว่าถ้าเรานั่งคัสมาธินานๆอาจจะไม่ที่นานมากแล้วพอยืดอ้อ๊ยเจ็บใช่ครับแล้วพอยืดนานๆอ้ยต้องงออ้ยเจ็บอย่างเงี้ยเป็นไหมคะใช่ครับอ๋อถ้ายังเป็นมันก็จะลามไปเรื่อยๆเวลานั่งสมมติว่าถ้านั่งแบบงอขาแบบไม่ได้นานมากเลยนะสักระยะหนึ่งะมันง้างยากเแบบว่าอาจารย์มันต้องค่อยๆนั่นอาการเริ่มแล้วครับ เอาแล้วควรจะยังไงคะอาจารย์ชีวิตประจำวันเราควรจะยังไงสลับครับแล้มันจะเจ็บที่เข่าเลยใช่ไหมที่เข่าอผมแล้วบางก็จะว่าขาปวดหรือเข่าเลยมันก็จะมีอาการบวมร้อนแรงโอ้นม่มันร้อนแรงร้อนแดงขึ้นมาแดงอาจารย์รบกวนแนะนําพวกเราหน่อยได้ไหมคะว่าชีวิตประจําวันเราควรจะใช้เข่ายังไงให้ถูกต้องอะคะก็อย่าให้มากเกินไปนะครับอย่าให้มากเกินไปผมว่าเป็นมากเกินไปนี่คืออย่างไงก็อย่าใช้ท่าเดียวกันใช้โหมมากเกินไปนะครับ เ,เวลาที่พอเริ่มรู้สึกว่าเมื่อยก็หยุดพักนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเราสามารถที่จะดูแลข้อเข่าได้ถ้าเรารู้ต้นเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรก็อย่างที่ว่าที่มันปวดก็เพราะว่าข้อไอ้ระหว่างสองข้อเนี่ยมันมีกระดูกอ่อนที่เหมือนกับฟองน้ําค,คอยซับการขัดกันอยู่แล้วเมื่อมันเสื่อมมันก็จะมีปัญหานะครับทีนี้วิธีการที่เราพูดถึงเมื่อตกีนี้ก็เป็นวิธีการรักษาปลายเหตุ วิธีการรักษาต้นเหตุก็คือใช้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาให้มันสมดุลแล้วร่างกายของเราจะดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองอนะครับวิธีการที่เราทําก็คือเราใช้สารสกัดจากมุกุมดมดําถั่วเหลืองฝรั่งโบบกอาหารทั้งนั้นแต่และตัวนี่มีองค์ประกอบซึ่งสามารถไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวแล้วก็สร้างภูมิกันให้เรารแล้วก็ทําให้มีกระดูกอ่อนเกิดขึ้นแล้วก็ลดอาการปวดตรงนั้นด้วยกระดูกอ่อนจะช่วยแล้วอย่างนี้เกิดเราเริ่มมีอาการแล้วเราเราสร้างภูมิทันไหมคะทันครับ แก้ไขได้ครับเราลองมาดูลองมาดูภาพภาพหน่อยนะครับภาพที่จะเห็นชัดๆนะฮะภาคือนคนที่คนที่รักษากัอาจารย์ใช่ไหมคะเราไม่เรียกว่ารักษาแล้วกันนะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งใช้รับประทานนะครับคนที่หนึ่งรู้สึกจะเป็นคุณเยาวพาเลยไฮะก่อนก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะครโอเค ที่ผ่านมาก็คงจะถามว่าแล้วแล้แลถ้าหากว่าเราใช้วิธีการนี้ <S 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 แล้วมันจะหายไปมากไหมน่ยแค่ไหนที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆเดือนจะมีคนใช้เพิ่มขึ้นเป็นพันๆคนสองสามปีที่ผ่านมาผมว่าเป็นหมื่นเรามาดูลองดอูคนที่เข้าเข้ามานะครับวันนี้เป็นวันที่เราเรวมพลคนเคยเป่าขวดคนเคยเป่าขวดคืออะไรอะครับขวดเขาไงครับอ๋ออาจารย์โอ คนเคยเป่าขวดคุณผู้ชมก็คือคนเคยปวดเข่าครับเออชอบซื้อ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 และยังไงคนที่มาก็เข้ามาแสดงในสิ่งที่เขาทําไม่ได้นะอย่างกรณีนี้กระโดดได้แล้วนะครับขณะที่เขาเดินทีก่อนหน้านั้นเดินไม่ได้ครับลองฟังเสียงนะครับที่สุดแล้วบวมเดินไม่ได้ต้องอุ้มใส่รถไปหาหมอคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม แล้วก็รักษาด้วยการเจาะแล้วดูดเอาน้ำออกซึ่งทรมานมากก็ไปพบผลงานวิจัยของแอปโกอาการปวดน้อยลงมากประหลาดใจเลยอะประหลาดใจว่าเอ๊ะทำไมอาการมันดีจังอาการทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะวิ่งได้เลยค่ะกระโดดจ้ำก็ได้ค่ะจะกระโดดให้ดูเดี๋ยวนี้ก็ได้ยผมไม่มีอะไรฮะมีอาการบวมโอ และยังไงต่อครับคุณหมออีกรายหนึ่งนะครับจะเห็นอีกรายหนึ่งก็คือกรณีที่เขาเดินไม่ค่อยไหวแล้วก็เป็นรองช้ำสักพักหนึ่งเขาเต้นหัวลูให้ดูได้หัวูกได้เลยลองดูนะครับอันนี้เป็นของคุณสมจิตคนดางขวาเนี่ยครับเริ่มทีงอเข่าไม่ค่อยได้เข่าเสื่อมไปสองครั้งแล้วหลังจากนั้นเอ๊ะมันไม่ดีขึ้นเลยไปฝังเขมาาเกือบสิบครั้งพอถอดการใส่ก็ไม่ดี แสดงว่าคยได้ข่าวแบบดีที่จะทานแะทำให้เราได้ด้วคือเราไม่ได้เชื่อง่ายๆแล้วใครมาบอกก็จะเชื่อทุกเรื่องไม่ใช่นะคะต้องพิสูจน์ค่ะแล้วต้องมีผลงานวิจัยรองรับต้องทดลองด้วยตัวเองเวลาได้เลยจริงๆทาะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็น ยังไงเจ็บมากไมันงเรเห็นไม่ได้คุณหกันเยอะแล้วเราเองก็บอกว่าเราคงไม่เจอหรอกปัญหานี่คุณภาพชีวิตมันเสียไปหมดนะคุณดิคุณหมอผมเล่นเวทแล้วผมก็มีบางท่าที่สควอตอย่างเงี้ยผมก็เริ่มจากเป็นห่วงแล้วนะว่าเอ๊ะอายุมากไปมันลเียปก่เลยนเปลี่ยนท่าบ้างก็จะดีครับเปลี่ยนท่าบ้างก็จะดีหนึ่งคือเปลี่ยนท่าอย่างเช่นการเดินเหินคนเราจะเปลี่ยนท่าอย่างไรคุณหมอก็เปลี่ยนท่ายังไงท่าเดินทุกคนคงจะไม่เอกลักษณ์ขั้งแต่ละคนเนี่ยนะครับ ก็เดินให้มันน้อยหน่อยแล้วกันนะถ้าหากเริ่มมีความรู้สึกอย่างนั้นพัก่อยขึ้นขึ้นลงบันไดเหรอครับขึ้นลงบันไดเหรอขึ้นลงบันไดก็ปัจจุบันเนี่ยคนขึ้นลงบันไดเขาสาวขึ้นสาวลงนะฮะแต่ว่าใช้นสาวลแต่ในสักพักหนึ่งถ้าหากว่าเรามีการแก้ไขแล้วตรงนี้ก็ปลอดภัยนะฮะใช้ผลชัดเจนนะครับนี้ครับแล้วภูมิสมดุลทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นยังไงคะครับโอเคนะครับเออเรามาดูกันว่า เีื่อกี้ปุ่มสมดุลก็คือว่าเราจะสร้างไม่เลือดขาวของเราให้มันไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่หลังสารที่ทําลายกระดูกมากเกินไปะนะครับแล้วเราก็ป้องกันอาการอักเสบนะครับเรามาดูนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจากงานวิจัยนี่คือแคปซูลแป้งนะครับสารสามตัวซึ่งหลังเยอะเกินไปก็คือสารสามตัวนี้นะครับแคปซูลของเราเนี่ยคือ กินเข้าไปแล้วแสดงเดืสีเข้มนะครับ15วันมันจะลดลงมานะครับแล้วก็ลดลงมาเหลือ7อีกตัวหนึ่งเหลือเหลือ35เปอร์อีกลงมาเหลือ50เนะครับทั้งหมดเนี่ยคืออาการข้อเข่าเสื่อมเมื่อต้นเหตุข้อเข่าเสื่อมมันลดลงไปเราก็ก็ปกตินะครับนี่คือภูมิสมดุลที่เราสร้างขึ้นมาเดิมทีมัมากเกินไปนะครับต่อมาครับเราก็จะพบว่า สิ่งที่เราให้เข้าไปเนี่ยจากมังคุดกระดำถูเลื่อมกระบอก์สายเข้าไปในแคปซูลเนี่ยมีการสร้างมวลกระดูกอ่อนขึ้นมาที่ระหว่างชั้นสองข้อทุกข้อเนี่ยจะมีกระดูกสองชิ้นมันขัดกันอยู่ถ้าเราสร้างมันขึ้นมาได้เราก็ไม่มีปัญหาก็ไม่ปวดแล้วก็ไม่ปวดแล้วแล้วเราก็จะพบนะครับคนที่ใช้เนี่ยเดิมทีต้องไปผ่าเข่าสี่สั้าห้าปีก็ไม่เห็นมีไปผ่าเข่าเลยนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้นานไหมคะกว่าที่เราจะรู้สึกดีขึ้นมาเราไม่เจ็บไม่ปวดภายในประมาณภายใน 15วันจากการทดสอบของเราเนี่ยสิบห้าวันต้องเริ่มรู้สึกนะครับอยากให้แม่ลอยอาไม่ต้องแม่เลยเอาลวแหละแม่ปัจจุบันนี้เราบอกว่าเราบอกง่ายๆครับถ้าถ้าต้องการหยุดเป่าขวดค่ะคือเป่าขวดที่เฉยนะครับหยุดปวดเข่าใช้ชุดเล็กใช้ชุดเล็กก่อนถ้าต้องการหยุดเป่าขวดอย่างทรมานใช้ชุดใหญ่สัมผัสได้ประสิทธิภาพได้เริ่มตั้งแต่วันี่สิเป็นต้นไปไม้เล็ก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 ไม้เหล็กไรอ่ะขึ้นเมื่อกี้นีขึ้นมาแล้วนะครับ หนึ่งหนึ่งห้าสี่ใช่ไหมทีมงานใช่ค่ะหนึ่งห้าสี่แล้วเว็บไซต์อะไรครับนี่ขึ้นไวครับบิมรอยดอ m คอมเมื่อกี้ใครจดไม่ทันก็ลองโทรไปสอบถามดูหรือว่าเข้าไปที่เว็บนี้ดูขอบคุณคุณหมอมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับ